ความลับข้อที่ 5 มีลางสังหรณ์แม่นยำ สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะพบเจอกับเหตุการณ์ หรือสิ่งมหัศจรรย์ที่รู้ได้เฉพาะตน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เช่นบางครั้ง อยู่ๆก็รู้สึกเห็นสิ่งของเห็นผู้คน แล้วก็พูดออกมาเป็นจริงอย่างที่พูดจนน่าตกใจ โดยเฉพาะผู้ที่หมั่นปฏิบัติ สวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีล ลางสังหรณ์นั้นก็จะยิ่งแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ความลับข้อที่ 6 เป็นคนดวงแข็ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพ และมีของรักษา ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะช่วยจากร้ายให้กลายเป็นดี ดลจิตดลใจให้มีความระมัดระวังตัว จากอุบัติเหตุหนักให้กลายเป็นเบา ช่วยปกป้องคุ้มครอง นำพาให้ผู้นั้นพบเจอแต่เรื่องที่ดี เรื่องที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจ หรือชี้ทางให้พบแนวทางแก้ไขปัญหา รวมถึงอุปสรรคต่างๆ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคุ้มครองและช่วยเหลือผู้นั้น ได้ตามกำลังของแรงกรรม วิบากกรรม การกระทำและบุญที่ท่านทำด้วยนะคะ ดังนั้นคนกากบาทกลางฝ่ามือจะละเว้นปฏิบัติธรรมรักษาศีลและทำบุญไม่ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่าน เจ้าของมือจะรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ เพราะบางครั้งท่านจะสื่อกับเรา เช่นมาเข้าฝัน หรือเข้ามาสื่อสารเพื่อให้รู้ว่ามีท่านปกป้องท่านอยู่ค่ะ ความลับข้อที่ 7 มีสัมผัสพิเศษ หากท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งเข้มยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่แล้วมักเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ มีจิตสัมผัส หรือมีญาณสัมผัสที่ 6 ที่สามารถมองเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น บางคนจะเจอกับวิญญาณ หรือบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางคนรับรู้ถึงเรื่องราวลี้ลับ บางคนอาจได้ยินเสียง เสียงกระซิบ คำเตือน หรือรู้สึกได้ โดยที่ไม่มีใครมาบอกเล่ามาก่อน บางท่านได้สนใจในโหราศาสตร์ พลังจิต การทำสมาธิ ฝักใฝ่ในธรรมะ หรือทำอาชีพหมอดู ทายไพ่ยิปซี นักบำบัด ผู้นำทางจิตวิญญาณ ความลับข้อที่ 8 ระลึกชาติ กากบาทกลางฝ่ามือ บางตำราเรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง เป็นเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำหรือสร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาติ บางท่านมีเส้นนี้ยังสามารถระลึกชาติได้ด้วยค่ะ อาจมีความรู้สึกว่าตนเองเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน ทำให้มีบุคลิกลักษณะนิสัยเป็นคนมีเหตุผล มีจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่น มีจุดยืนเป็นของตัวเองที่ชัดเจน และส่วนใหญ่เป็นคนค่อนข้างพูดตรง ไม่อ้อมค้อม แต่จริงใจ เป็นคนมีระเบียบวินัยยึดมั่นตามระเบียบประเพณี มีระเบียบแบบแผน ชอบค้นหาแสวงหาความรู้ เวลาจะทำอะไรก็ต้องมีหลักการ เป็นคนชอบสอนชอบให้ความคิดเห็น แนะนำหาทางออก และแก้ปัญหาให้กับทุกคน และเมื่อมีอายุเดินทางเข้าถึงจุดกากบาท อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิต แต่จะผ่านพ้นไปได้ เพราะมีสติปัญญากล้าคิด กล้าตัดสินใจ รู้ว่าเวลาไหนต้องทำอย่างไร รู้จักพลิกแพลงได้ทุกวิกฤต ทำให้จากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาได้ ส่วนใหญ่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะขึ้นในมือของครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้เชี่ยวชาญ แพทย์พยาบาล รวมถึงผู้ที่มีความชำนาญในด้านต่างๆ แบบเฉพาะทางไปเลยค่ะ